ธานีคลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากหญิงวัยรุ่นครับสรุปก็คือเป็นหลานแท้ๆของคุณยายนั่นแหละด่าทอยายตบตียาย ลูกของยายก็มาร่วมด้วยตบตีฮะ
เอาบ้านก็บ้านกูนี่บ้านกูอะไรวะยิงก็ยิงไม่โดนน่ะให้มันโดนนะกว่ามันไม่ได้ไงมันจะตายกูก็ไงอยู่นี่แหละ เอาเนี่ยเกิดโดนทุกคนผมมีความสมองอันนั้นว่าเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำบุญ มาได้บุญแล้วยิงเลย ยิงเลยยิงเข้าไปอ้าวพี่น้องไอ้มาบอกเลยคุณเฒ่าได้คุณเฒ่าคุณเฒ่า มา
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีการลักษณะยิงหนังสติ๊กกัน แล้วก็ขว้างกันแล้วมาถึงจุดนี้คือตบตีกัน คือเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องมาฮะนี่นี่นี่จะมีหนังสติ๊กมาด้วย สรุปเนี่ยเป็นลูกแล้วก็เป็นหลานที่มาทำร้ายยาย ยายก็เล่าเหตุการณ์ว่าจุดเริ่มต้นก็คือไปเตือนเขาว่าเขาจุดประทัดกันทำไมความเชื่อโบราณของคนในพื้นที่เนี่ยจุดประทัดคือมีคนตายปรากฏหลานพอถูกว่าตะโกนสวนก็จุดงานมึงแหละคือแปลว่ายายตายนั่นแหละฮะจุดงานมึงนั่นแหละทีนี้เองคว้าหนังสติ๊กยิงใส่กันตบตีกันครับ
สาเหตุคือก็จุดประทัดจุดประทัดเราแม่ก็เลยห้ามเขา เขาคือประเพณีบ้านเขาถือถ้าจุดประทัดมันต้องเป็นคนตายค่อยจุดได้เลยบอกเขาบ่ฟังเขาเลยเถียงเนี่ยบ้านกับบ้านกูที่กับที่กูประทัดกับประทัดกูเขาบ่ฟังเขาเลยซักไม้ใส่ยายเทิงดึกเทิงดาดายายนะสารพัดแนวดาดายายนะแต่ว่าฉันตัดขาดมันสิมาขอขมากับบ่ยอมมันสิมาใส่อีหยังกับบ่ยอมบ่เอา
ไม่ใช่แค่ตัดขาดอย่างเดียวไปแจ้งความแต่ประเด็นคือไปแจ้งความทั้งสองฝ่ายเลยครับฝั่งหลานก็ไปแจ้งความฝั่งยายก็ไปแจ้งความเดี๋ยวตำรวจก็คงสืบสวนสอบสวนนะฮะ
ค่ะ
ลูกหลานแกเยอะเนี่ยแกก็บอกอุตส่าห์เลี้ยงมานะสุดท้ายมาตียาย
ค่ะ